สวัสดีค่ะพบกับช่อง Nonny.com อีกแล้วนะคะ วันนี้นะคะเราก็จะมาทำเป็นช่วง Nonny review นะคะ วันนี้ก็จะมารีวิวเป็นนี่เลยของที่ซื้อจาก ลอสันนะคะ หรือว่าเป็นคล้ายๆห้างสรรพสินค้าไม่ใช่สิ ร้านสะดวกซื้อของญี่ปุ่นอะไรอย่างนี้นะคะ ก็จะอยู่พวกปั๊มน้ำมันนะคะก็วันนี้ ไปซื้อของจากลอสันค่ะเห็นมาดูกันเลยนะคะ คืออันนี้เป็นของที่เราชอบมากแต่คือแบบไปถึงปุ๊บไม่รู้จะกินอะไรไง ก็เลยไม่รู้จะซื้ออะไรมา อย่างแรกนะคะก็จะเป็นนี่ ไดฟุกุนะคะ นี้ก็ยังไม่เคยกินนะคะ เป็นแบบถั่วรสถั่วแดงค่ะ มันเหลือแค่2รสค่ะ เป็นถั่วแดงกับชาเขียวนะคะ ก็เลยเอารสถั่วแดงมา นี่มันดูน่ากิน แพ็กเกจสวย <laughs> อย่างที่2นะคะ ก็เป็นนี่เลย ไอติมนะคะ แต่ว่าไม่ใช่ไอติมวอลนะ เป็น เราซื้อมาทั้งหมด4แท่งค่ะ แล้วก็พ่อเรากินไปแท่งหนึ่งเราก็กินไปอีกแท่งหนึ่งระหว่างเดินกลับมานะคะ นี่คือไอติมอันนี้เราชอบกินมาก คือเคยไปกิน ที่ลอสันอะเคยไปกินครั้งหนึ่งค่ะ นานแล้วแหละ นานอยู่นะคะ ตั้งแต่ปีที่แล้ว มันก็เพิ่งผ่านมาเดือนเดียวเองเนาะ ค่ะ ก็เคยกินแล้ว แล้วก็แบบชอบมาก ชอบกินมาก พอไปเจอที่ไหนก็ซื้อซื้อซื้อ คือแบบวันนี้อยากกินก็เลยเดินไปซื้อนะคะ นี่เลย เป็นเราไม่รู้มันคือยี่ห้ออะไร คือแบบเดินมาเริ่มละลายแล้วเนี่ย จาริคันหรือเปล่า นี่นะคะ จะมีเป็นรสพีนะ คือรสนี้เราชอบกินมาก เหตุผลก็คือรสชาติเหมือนพีชไอบูม หรือว่ารสชาติเหมือนสกูชี่นั่นเอง <laughs> ก็เลยชอบกิน ส่วนอีกอันนึงนะคะ เป็นรสนี้ อันนี้ก็อร่อยเหมือนกัน เป็นเหมือนรสโซดานะคะ นี่นะคะ คือ แบบเนี้ยชอบกินมาก ค่ะ ก็อย่างสุดท้ายก็ไม่มีอะไรนะคะ เป็นสปาเกตตี้นะคะ แอบ นี่ค่ะเป็นสปาเกตตี้นะคะของ S&P นั่นแหละ ค่ะ ก็วันนี้มารีวิวแค่นี้นะ คืออยากบอกว่าชอบกินมาก บ้านใครอยู่ใกล้ๆลอสันหรือว่าอะไรอย่างนี้นะคะ แนะนำไอติมพีชอร่อยมาก เป็นหน้าเด็กผู้ชายนะคะ ก็นี่ ค่ะ ก็สำหรับวันนี้บ๊ายบาย อย่าลืมกดไลค์ กด subscribe ให้ด้วยนะคะ คลิปนี้ก็มาแค่นี้ ไม่มีสาระอะไร ไปแล้ว บ๊ายบาย